ใส่ไงวะ
อ่ากดอัดไปแล้วนะ
ผมอัดตั้งแต่แมตช์ที่แล้วนะ
เอาเลย ไอ้เคียไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้เลย
แมตช์ที่แมตช์ที่แล้วนี่ยังอินมากเลย
อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ดาบคู่นี่ใครวะ
ไอเอ็มเอ็มจิโอ
อ๋อจิโอสวัสดี
ฮัลโหล
ดีดีดี
นั่นมึงดูหน้าจีโอตอนแก่กันละ
ฮะไอ้สัตว์
นี่นี่ skin ที่ผมซื้อมานี่ยังยังแพงเนี่ยมันมีท่าที่เปลี่ยนอยู่ท่าเดียวคือท่า warp กลับบ้าน
ใช่ใช่
จะรีบ warp ไปไหนนะครับ
ไม่รู้ครับแต่ว่าถ้า warp ผมอลังกับคุณแน่นอน
โอ้ท่า warp ผมก็อลังนะปะโถเอ้ย
กดกดเลขหนึ่งหรือเลขสองนะที่
ท่า warp มึงแม่ง
ท่า warp แม่งโคตรแบบ
ท่า warp กูดิ
เกโชอ่ะเกโป
นี่นี่นี่ขอพรจากสวรรค์
โอ้โหขอพรจากสวรรค์
วันเดือนปีไอ้เจียวดูวันเดือนปีอย่าคอยมองดู จันกระจ่าง
อะไรอ่ะ
นึกถึงไอ้นี่ เอ็ม วี ไอ้เนี่ยอะไรวะของสล็อตแมชชีนอ่ะเพลงจันเจ้า
อ๋อ
เจ้า
ข้าวของแกงต้องในบุกต้องข้าว
อ๋อไอไอตัวนี้
มาแล้ว
พ่อมึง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 แม่มึง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อืม
เอาเลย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 ดิเอาเลยดิยังไหมเอายังไหม
แม่เอาเลย
ใครหัวมึงเอ้ย
ทำพื้อทำพื้อทำพื้อ
เอาเลยดิยังไหม
ไอ้ไรไอ้ไรที่เหรอ
มันเปิดมึงแล้วนี่ยังไหมเอาเลยดิเอา
เอาเดือนเอ้ยเกมกระตุก
เดือนเลย
เดือนเลยครับ ไม่ยินนะคำว่าเดือนเฮ้ยแม่
โอ้โหโอ้โหโดน
เติมเลือด
แม่อีตายเอานี่
กูโทษแล้วนี่กูโทษแล้วนี่เห็นไหมมึงดูมันมี
อีทำบื้ออีตายเอา
ตีโอ้มึงไปคอมโบมันเจ็ดไหม
เฮ้ย
คอมโบไอ้ไรอ่ะ อุ้ยเดียงเอานี่
หาหัวมึงเลย
โอ้ย
มีภาคใต้ภาคอีสานนะมีเหนือไหมฮะ
เหนืออยู่ด้านล่าง
เฮ้ยโอ้ไก่
ตายเอาเดือน
ไม่ใช่ไก่นี่หว่า
ผมเอง
บูมไอ้ยาเอ้ย
เขาเรียกว่าการแก๊งเกอร์
เอ้ยคุณโกรธแล้วยัด
แกงพื้อมันนั่นเรียกลาดวะ
กอบใจพืชเจ็ดแม่ว่าแต่ว่าแต่โอ้มันแกว่า
ติดตายแล้วหัวมึง
โอ้โอ้ไซเลน
ไรแค่นี้ทำงง
เอาแล้วแล้วไรกูแล้วกูโทษแล้วดิกูโทษแล้วดิกูโทษแล้วนี่เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ทำเพื่อทำเพื่อ
ดาวเอียงปีกูที่ได้ไหมนี่ว่าเด้อ
ว่าเด้อ
ตอน
เฮียโตข้าวกล้วยแมง
สรุปเทปนี้มีทั้งเย็ดแม่ทั้งดอนะฮะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูเก็บไม่โดน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเลยหยิบแม่เอาหยิบแม่พวกนี้พวกนี้แม่ดอก
เยี่ย
อ่ากูชอบแทงมือแทงมือแทงมือบ้าง
ไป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 
เฮ้ยมาดิมึงอยู่คนเดียวสินะ
โอ้โห
อยู่คนเดียวนะ
ภาพปอมึง
กูไม่กลัวเลย
จังหวะนี้แหละ
ใช้แฟนตามล่าล้างกันเลยทีเดียว
เรียบร้อย
กี่สุดยอด นั่นแหละกระสุนดับเครื่องชน
จีโอตีแรงแต่โห้งเห็นไหมกูไม่ได้ลาดพุทธ
ปวดดอเล่นแต่ลาด
ปั้นแห้ง
ว่าดอตั้งกูให้เม็ดนี่มึงแดกเม็ด
โอ้อี
อุ้ยอุ้ย
มาเลย
ตีกูแล้วเนี่ยตีกูแล้ว
เออเออเออ
ใส่สกิลแล้วหนาสั้นนี่เห็นไหมหนาสั้นเลยอุ้ย
เออเออ
มันบัวแล้วมันบัวแล้วมันบัวแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บไหมบวกเลยบวกเลยนี่เห็นไหม
บัวพื้อ
กูตอดแล้วเห็นไหมเป็นกับบ้านมันเนี่ย
ทางนั้นเป็นบวกได้ทางนี้บวกไม่ได้นี่ไหม
ลบเพื่อบวกไม่ได้ก็ลบไปเฮ้ยมันไส้กูแล้วมัน
ลบเพื่อมันยิ่งไกลแรงนี่
โอ้ยมาน่าสิได้รับเทียนก็ได้
เออขับก้อนมึงขับก้อนอะไรอย่างเงี้ยมันเดือดมึงแค่เม็ดแล้ว
ตายโอ้มาทีสองตัว
ครับทีออกของนี่
มาแค่เคนี่มะเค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 
กูโดนบวชแล้วมึงมาอยู่กูโดนบวชแล้วนี่ดูมันอะไรกูจัง
เฮ้ยไม่น่ากูมืดหน้ามืดนะฮะ
เดี๋ยว ที่ใครฟังมีใครรู้เรื่องวะเนี่ย
ซับซับเหนื่อยที่รู้ว่าซับเหนื่อยกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูกูแฟตแล้วกูแฟตแล้วอย่า
เป้าอย่าเป้า
เยี่ยม
หลบคลิปหลบดิอีหำ
ตายโอ้งคน
แฟตกูดาวนานแต่โอ้มึงแน่ต้องรอยจับ
รอก่อนรอก่อนเป้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันตอดกูจัง ว่ากัน
ดับเนียง เอา
เนียงบื้อ
เดือน
แดดมันไรไม่มันเร็
คือตายตามกูกันในดำนั้น
มามามาแมงมาโอ้ยมาหลายคน เย้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วอีใต้ตามกูมาพื้อเรา
เออควย
คุยไร
คุยได้เลย
ตีโอ้กูตายโอ้มึงเลยมึงตีตาย
ชาติเขาเรียกกระเจียว
เจ้าเอ้ยนี่อย่างเดียวมึงตีโอนึง ไปช่วยกูเบิ้งนี่
โอ้ยกีมันคืออะไร
เจ้าบ้านเขาเรียกโด
มึงแล่มันไล่กูจังเลี้ยวมันไล่กูจังเลี้ยวนี่มึงดูตั้ง
หลายโอ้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 ยหาพอแม่ โอ้ยโอ้ยมันคือหลายหาพอหาแม่มันก็ นอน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 
เอาเชี่ยโดนคลิป
เฮ้ย สิบห้าเลี้ยวมึงมันโต๊ดป๋อมเลี้ยวนั่น
มาแม่งมาแม่งมาไฮสปอร์ตมามาโอ้ย ว้าวเด็ดว้าวเด็ดโอ้ย
มาหน้ากูแม็ดแล้วจีโอ
กลางหายนะ
กลับเพื่อนก่อนกลับเพื่อนก่อนเลยกลับเพื่อนก่อนเลย
โอ้
กาเลียสกาเลียส
มาจะไปกลับนี่เวลห้าก่อนค่อยกลับไป
เอา
อืม
อีดำตายโอ่งล่าแล้ว
กลับเพื่อนก่อนเลยกลับเพื่อนก่อนเลยตายน่ะ
กูรอตีนะ
ดำตายบ่อยขึ้นนี่
จักแล้ว
มันอยู่คนเดียวเลยมึงตอดมันเนี่ยแม่ม
ไปสิ
เอาเหยียดแหมมตอดไอ้ไร
จะป่าเมีย
มึงตอดมันนั่นตอดตีโอมันตอด
ห่วยก็มันปลามาถึงเลยพี่
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยกูไม่ทำซับนะครับ
ห่วย
ตอนนี้ไม่ทำไม่ทำซับ
เป้าเนี่ย
น้องตากูแดด
เหนื่อยไอ้เหยียด
แปลกันเอง
มัน
แมว
แปลกันเองกูเนี่ย
ไปเปกันเอง
นี่มึงตอดมัน มึงไม่ตอดวาย
ไม่ก่อนฟันมาถึงเห็นมั้ยห่วย
ตอดไอ้ไร
ไม่พูด
เฮ้ย
มันบวกแล้วมันบวกกูแล้ว
ไอ้ไรก็อีตอดอีตอด
มันบวกกูแล้ว กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วมันแหมมันมันไล่กูแล้วนี่
มามาแม่มาแม่อีไฮอีไฮหัวมึง
เดี๋ยวกูกูบี้แล้วนะมึงอยู่คนเดียวนะ
กลับเพื่อนเลยกลับเพื่อนก่อนเลย
เออ
กำเพื่อนกันมึง กูเจ๊จะเฝ้าจะเฝ้า
ไอ้ไร
โอ้ย
มาพี่มาพี่มาพี่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เฝ้าเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนใต้คนอีสานคุยกันนี่
คนมองได้นี่มึงมึงคนมองได้
อืม
คนคนถูกตี
โอ้เดือนเอ้ย
โอ้คนทุกมองนะครับ ผมว่าคนทุกมองแล้วครับ
บักฮานี่คนมองได้นี่
อืม
ทุกมองครับ
เป็นทุกหมอง
โอ้ยดีจังว่ะ
ไม่บอกนะผมว่าไม่พูด
สับหัว
เอ้า
อุ้ยโตชี
ปักจีโอตั้งอ้อรองเท้ากูไม่พอแล้ว
โอ้ยโอ้ยอีฮะ
โอ้รองเท้าไอ้ไรกูยัง้ไม่ใส่เลยนี่
ไอลีเดียโอ
กลางหายกลางหาย
แต่ไส้กูไม่ไส้แล้ว
เอาตังแค่ไหนใส่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตังไม่ใช่มี
โอ้ย
นี่โอ้มึงดูเลือดมึงดูเลือดมันตาเอา
ห่วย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 
โดนโดนโดนคุณคิดยิงรัวใส่ตายโอ่ง
มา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  เอาไฟเอาไฟมาเนี่ยโอ้
เออใส่เวลวก
อีดำซาดกระสุน
ว่าใจว่าใจเนี่ย
มายังเขียดเนาะ
ว่าใจเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมันเอาแล้วมึงเอามันเอาแล้วมันเอาแล้วมัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เล่นพื้อเล่น
ข้างบน
ตัวนี้ตัวนี้
พื้อ
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้มึงตีไอ้จัดมา
เอาไหน
ตัวไอ้ไร
ตีมันตีมันมัน
ตาย
เอ้ย
นั่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย
บ่ว่า
กลางหายนะกลางหายไปเล่น
ร้อยร้อย
ระดับนี้
ติ๊กลงไปล่างจ้า
อ่าอีกในอีกใน
อืม มันมาจากไงวะ ข้างบนคือ
ไอ้เจียวเอาไหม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 นี่นี่นี่เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลยเอาเลย
อีกในอีกในอีกคิว
เอาเร็วเร็วเอาเร็วเอ้ยเอ้ย ไอ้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  เฮ้ยกูหลาดช็อตนี่ของกูของกูตาดีของกูมึงเอาเลย
เอาแม่ ยัดอยู่ยัดอยู่
โอ้ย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 
จุดยอด
เอาตายโอ่งแล้ว
ได้ได้อยู่บักฮา
เอาป้อมมาป้อมมาอืม
เออเอาป้อมเอาป้อม
โอ้ยตีโหดตีโหด
มิดฟอร์จูนบักขีดเรียบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับกับเพื่อนกับอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาหน้ากู เห็นไหมเดี๋ยวกูอดแล้ว
ไอ้เลยแล้ว บนตลอด
โอ้มึงนี่แม่มตังกู้ไม่ได้พึดดิ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมึง
โอ้ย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  จับก่อนนะ
มันมึงเอาเอาเอา
เอาหัวดอ
เอามา
บ่บ่บ่กลับเพื่อนกลับเพื่อนมา
เด้ง
เอา
ละสิบเลย
มาตัวเดียวนี่มึงกูมีอัน
มั่วเนอะ
ไปเลยเอ้ย
ไอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเจียวสุดยอด
เล่มันนักเลงแรงเนี่ยนักเลงแรงเอาไม้ลุงหน้า
อ๋อ ข้องกล้วยกล้วยพันเนี่ย
แลมอยู่แลมอยู่
แม่มปอกล้วยเขาปะกูลอยเลยนี่
โดนที่เนี่ยเอาไม้ลุงหน้าวะ
ว้า
งกูอยู่นิ่งๆก็มาทิ้งหนูก่อน
ไปวะเนี่ย
ตอนหนูแทงเขากลับเขาตั้งตอนว่า
มาแล้วมาแล้ว มาช่วยเร็ว
เอากลางกลางกลางตาย
อีลุงหน้ามัน
กลางนี่คิวร้อยนี่เห็นไหมโอ้สดจริงนี่
โอ้กลางมันเลยเว้ย
ว้า
เก่งกันว่ะ
บักโพนี่ที่ใช้ได้นี่
บักโผนี่ นี่บักโผนี่อยู่กับกูนี่
โอ้โหนี่ ว่าพวกนี้อยู่นี่
โพนี่ได้ปะ
เอาบักโพนี่เอาชิบหายแล้วเฟล
โพนี่ยุกะโอ้ยโพนี่
เฟลแล้วเติ้น
ตาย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 
พิษคนวะนะ
ทำเมียงมาได้ละ
เฮ้ยเอาไหมนี่เอาไหมนี่เอาเลยนี่เอาเลยนี่
เอาแม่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 โอ้ยมาได้
เอาไม่ทันแล้วใช่ไหมโดนโดนสกิลยุบเย็นไหม
เล่นมันอยู่เล่นมัน
โดนสตัน
มึงรอมันมาแค่แค่กูตายแต่ไหมเดี๋ยวกูตันหนาสั้นเลยเฮ้ยมันมาโซ่มึงมันมาโซ่มึง้เฮ้ยเอาไหมเอาไหมกูเปิดแล้วนี่
ล่อมาล่อมาล่อมาบักเก็บมาบักเก็บมาบักแมวเอ ย อ่ะ เฮ้ยมามันมาสามคนต่อไปบ่ไหวเว้ย
เอาชิบหายแล้วมึงบอกชาแล้วใช่ไหมกูตายโอ้ง
โอ้มัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลุดเลย
พัดอันตีมาแล้วแลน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 
ขอขอล่ามทีครับ
ชนไว้ชนไว้
ขอล่ามทีครับแปลไม่ออก
อืมเมงเอ้ยเลียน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 
นั่น แหกเลว
มึงเพ้นตายัดแม่ดูมันมากัน
เลียนแม่เลียน
เฮ้ย มาเยอะแรง เฮ้ย
เอาแม่เอาแม่แม่ตัดครับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เอาเลยเอาเลยเคาน์เตอร์
โอ้ใส่
ไอ้เหี้ยหมอไฟ
เอาเลยเอาเลย
มึงอีไฟกู
อีรวบแม่งยัดแม่
เอาคุณกิ๊ด
เกมยังอยู่ในระหว่างการดำเนินเกมหลุดฮะ
ทำการลาดช็อต
เจ็ดแม่มกองกู้มึงลาดกู้ยัดแม่
กูลาดมาท่านโอ้ย
โอ้ยลาทำสายกู
ก็ให้กูคิวเนี้ยเงินบ่มีเลยนี่
ไม่มีเงินเลยยัดแม่ม
กูยังอยู่สามพันเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างคิวแล้วอยู่เป็นกูแจกูแจสดจริงนี่เจ็ดแม่โอ้ยเอาเร็ว
โอ้กูแจกกูบอกแล้วเอ้ย้
กูแจโอ ย
ระดับใดเนี่ยเอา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 
กูแจใจได้
สดตัวเดียวนั่นแหละ ตัวเฮียนี่สดไม่ได้ อีซดพื้อฟันไม่เข้าอะ
ตายโอ่งยังครับยัง
ยังมันวิ่งขึ้นบนเร็ว
อ๋อฟันดันล้าง
นั่นเล่เล่นกลางนั้น
เอา เห็นกลาง โอ้ทำไมผมออกเกมไม่ได้วะเลือดเลือด
มาเดี๋ยวกลางเดี๋ยวผมไปเอง
เข้าเกมไม่ได้อะ
ต่อไรโอ้เจ็ดแม่มพันสามเนาะ
หืม
กูกับพันสาม
ก็ไม่ได้อะ
ผมไม่ใช้นั่นเลยกูเอง พันสี่
อีไรที่
ออกเกมตอนนี้คุณจะอะไรเนี่ย
เออ
เอาเพื่อมาเล่นล่างกันเม็ดนะ
เอากูขีบยศไต่ห้องเงินมันผ่านได้เพื่อกูเจ็ด
เอา
ไม่รู้เรื่องไหมดู
ไม่ไปบนนั่นนะไปบนนั่นน่ะ
ไปขีบยศไต่ห้องนี่ นี่มันนี่มันนี่มันนี่
ย่าแย้งกันเลย
อ๋อไม่แย่งได้เพื่อโอกาสมาแล้ว
เอาดอกเอ้ย
โอ้ยแซบแซบแซบอีกหลายละสแต็กมวนมึง
อย่าเห็นว่าดาบช่วยอีกเราอีทำอะไรได้นะ
โอ้ย
ควานกูช่วยกว่า
งาง
เฮ้ยมันมาแล้วกูเจ็ดมันมาแล้ว
ไหนอ่ะ มานี่
เล่นล้าง เล่นแล้วเอ้าเอาแล้วไม่บอกผมมา
เอาเอา
เอาแล้วมึงไม่มองเราดอเอ้ย
เว้ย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 
ไม่มองไงผมเอาตัวร้อยก้อนเดี๋ยวเอาตัวร้อยไปย้อนดิ
บ้าแล้วบ้าแล้ว มึง
ดอเอาตัวร้อนต้อง
ไปอ่ะ
เฮ้ยเอาเลยดิกูเจ๊เอาเลยดิเอาเลยดิเอาเลยดิ
เข้าสู้แรงเลย นั่น ดึงมา
เยี่ยมครับกูแจ๊ครับโอ
เอาเอา
้ ไม่ธรรมดานี่ไหม
ข้อมันแรงครับ
เล่น
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เออเอากูลาไปอีก
โอ้ยกด กดไล่เลยวันนี้กดไล่นะ
กดเลย
กดไล่กันแล้วนี่ เออกดไล่กันแล้วนี่เห็นไหม
นี่แถวบ้านนี่พี่พูดกรุงเทพนี่ชับเปรี้ยเลยนะ
เอาไว้เอาไว้
โอ้นี่คือชั้นเลยลิ
เออผมพูดกลางนี่ชับเลยอะ
เอาแม่โอ้ย
ผมคนกรุงเทพโดย
โอ้ย
อย่างแรงนี่
กำเนิด
นี่คือกำเนิดเลยนะ
กำเนิดเลยนี่
เฮ้ยมันมาแล้วกูจะเอาไหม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 
เกิดเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
เอาไหมนี่เอาไหมนี่
มันคือการอนุรักษ์
ไม่ไหวยันป้อมยิงกู
แล้วกูใส่ไม่เข้ามานี่นี่อ๋อ
ป้อมยิงกูกูอีดันเพื่อ
โอ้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 
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เยี่ยวล่อมันมาล่อมันมาฮิต
แม่ไปซอยไปซอย
นี่นี่เอาเลยนี่เอาเลยนี่
นั่นเอามาเลย
เอาเลยนี่หยิบไหม
ทำพื้อ
ตัดลงแล้ว
มันอ่าน
มันอันตีมันอันตีมัน
อันตีลบเร็ว
โอ้ไต่ห้องเลยมันไต่ห้องแล้ว
แม่แหลกเออโอ้ย
เอาหมาไฟมาหมาไฟ
อุ้ยจะแม่มาแต่ไหน
กูลาบช็อตแม่เลย
กูกลับมาแล้ว
ดึงมาดึงมา
เล็กมาได้เอ้ย
นั่นแหละโดเอ้ย
เจ็ดแม่กูโดนทุกเม็ดมึงกูมึงไปโดนเลยเลยกูโดนที่ไต่ห้องเลยเห็นไหม
แรมอยู่แรมอยู่
คนหนึ่งก็ตายเห็นไหม
มึงรับไปเลย
กูรับเม็ดนี่มันไม่ใช่ตัวแตงนู่
เอาเป็นเป็น เป็นไปก่อน
มาสองมาสอง
มาซ่อม
มาสวงสวง
แก้ได้ไหมแก้ได้ไหมโอ้ยมันมาทีมา
มาซ่อม เฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตายกูตายกูเกือบตายเห็นไหม
อีนี่ไปไหนอีนี่ไปไหน
บัว บัวบัวบัวเห็นไหมเอ้าโดนตันแล้ว
นี่ไปไหน ไม่ถึงว่ะ
เฮ้ย
โดเอ้ย
กูแจ๊ด กูแจ๊ดโดนตัน หนาสั้นใช่ไหม
มึงเลยกาโอ้ยฟิตเดินฟิตเดินโอ้ย
ฟิตเดนกูเอาไม่อยู่อะฟิตเดนน่ะ
กลับ
กูแจ๊ด
กลับเพื่อนละ
โดนตันหนาสั้นเลย ยืนดูข้ามนิดนี่
ฟิตเดนกูไม่มีกันเวทเลย
อินดูคำปึ๊ด
มันมาเร็วมาเร็ว
โอ้เจ็ด
กลับเนี่ยแล้วเอ้ย
อินดู
โอ้ยดอมากับมาไฟกันเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยบวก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 มาเร็วมีอันตีบวกเลย
บัวพื้อ มันมากันสามตัวบัวพื้อนั่นเห็นไหม
เอาซ้ำ แล้วไม่บอกกูขอตลาด
ตาย
เอาเกมอีปื้มมึงอยากง่ายอะไรบันนั้น
กูเล่นหมาซ่องแหมไม่มีใครบอกบอกบอกว่าซึ่งแม่ง
เอาเทียบที่จะไปได้นะ
หมาซ่องเลยมันยืนซ้อนกันหมาซ้ำนั่น
บอกหมาซ้ำ แม่งกูโดนตีหน้าสั้นเลย
เดี๋ยวชาร์จไม่เละพื้นนี้
เอาไปเห็นหมาซ่องมันยืนซ่อนไอ้เคี้ยไอ้เคี้ยวนี่มันยืนบังมองไม่เห็น
เคี้ยวมาสามเอาจังไดดีวะ
สามตีน
ตามตามตีนเบื่อมาเป็นคู่หกตีน
มันมาโอ้มาสอง ร้อยเนี่ยเว้ย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนักเลงกันแรงแกงนี้ได้โดนไม้ลุงหน้าเลยวะ
ไม่ธรรมดาอยู่ เป็นธรรมดามาธรรมดาเจ้าทำพร้อมกว่า
ไม่ลุง ไม่ลุงนะ
นี่กูเจียวไม้ลุงหน้ามันนี่
อาบอส
หาทุกว่าเบอร์
โอ้อีว่าเดินไปไหนอีว่าเดินไปไหนอีว่าเดินไปไหนดูร่างคนอีว่าอีว่าลัง
ไล่วะ
ไปไหนมึงมานี่
เดิน อีว่าเดินไปไหนเมื่อกี้
โน่หมอไฟวิ่งลอยฮะไอ้พล
ไปดักหลังมัน
โอ้ยดักตัวนี้ร้อยเลยมันเก็บแม่มึงพื้อมึง
โอ้ยโอ้ยฟอง
มึงแจ๊บมึงไปเนี่ยแจ๊บ
ฟองหนึ่งฟองหนึ่งฟองหนึ่งมือฟองหนึ่งมืออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งบูม
แจ๊บแจ๊บ
โอ้โหตายห้องแล้ว
พบพบ
ตีต่อเลย
ตายโอ่งเลย
กดไลค์เลยนี่ไหม กดไลค์
กูว่าคนแล่เทปนี้รู้แล่ไม่รู้เรื่อง
แจ๊บแจ๊บ
คนเดฟเละงง
แล่อะไรเหรอ
เละงงเล่นอะไรอยู่
แล่อะไรกัน
ซุ่มเฮาเบา ซุ่มเฮาเบายังอยู่นี่ คนเบิ่งสิเข้าใจสิ่งที่เฮาเบาอยู่
เอา บักฮานี่คนมองได้ มึงสิบอกเหตุยังมาเนี่ย
คนเบิ่งสิเข้าใจสิ่งที่เฮาเบาอยู่
มึงคนไหนนี่
โอ้สวย
เฮ้ยกูคนสุราษฎร์
โอ้สวยกว่านี้
เอ้ยบวกเลย
เอาเอาเอา
บวกบวกบวก
ผู้ใดบอก
บวกไอ้ไร
บวกบวก
เอาบวกเอาบวกบวกบวกกูบวกง่ายวะ
เราผิดเว้ยเอ้ย
แล้วกูบวกง่ายแล้วพื้อพันนั้นน่ะ
เอ้ย
ห้าเม็ด
คนเปิดอย่างงามหยุดไหม บวกเลยบวกเลยดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาสั้นแล้วหนาสั้นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยหมาไฟหมาลาว
หนาสั้นแล้ว หนาสั้นแล้วหนาสั้นแล้วเอามึง
มาไฟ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 
มึงกาเขา
หมา
สิไฟ
มึงก็กาเขา
ไฟหมาไฟหมาไฟหมาไฟ
อืมเอาขวาน
นาเกียรติไหมถ้ากูหลาดช็อตนี่ไหมเฮ้ยถึงบ้าน
โอ้หัวดอลาช็อต
หลาดช็อตนี่
กับเพื่อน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 มาได้มาได้
หัวดอจริง
เอาไหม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 
เอาของกัน
กูกูกูทำคว้านบาสตีน
โอ้โอ้ระวังลูกปืน
ไปละ เอาเอาเอา
ยิงตาแตะเฮ้ยกูแจ๊ต่อเลยกูแจ๊ต่อเลย
เอาเลย
ไม่ไหวไม่ไหว แค้นอีตายเอา
ไปไปกลับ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 
กูแจ๊ ปืนหนาสั้นมันนั่น
โดนที่น้ากระพลือ
พี่เดินติ๊กมึงปื้อมึงเก็บแม่มึงมึงปัดปื้อ
เกมนี้ เกมนี้เด้งเกมเด้งปับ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 
เอาเอาเอาดูดดูดดูด
เอาบูมึงใส่ไม่แบ่ง่กูกูมาไม่ทันเบิร์ดเจ็ดไหมมัน
นี ก็ธรรมดา
ไอ้บูมันมาเร็วมันมาเร็วนี่มาซ่องมาซ่องกูไม่มีสกิลแล้วกูมานานแล้ว บัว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 
เอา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 เอ้ยบูมไอ้บูม เอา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  บะแล้ว
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
ดี บะธรรมดาเอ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 า
เออ เออ มึงยิง กูแจ๊ยิงเลย
ไอ้ไรกูยังไม่ได้ยิง
กิดกิด
กูแจ๊
กูมียิงพื้อ
เฮ้ยกูแจ๊
เลยยิงยิงยังครับ
แล้ว
พี่คิดพี่คิดหมุนพี่โตโต
เออชาร์จไม่เละ
ยิ่งวาวยิ่งวาว
กูคิดพี่คิดยิงเลยเฮ้ยพี่คิดอยู่คนเดียวมัน
กูไปแล้ว
ไอ้กิดไอ้กิดล่องล่องล่องมองพูดกันเดี๋ยวอย่าป้าอย่าป้า
มองไหนมองไหน
นี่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 
มองคอยานนี่ดิ
โอ้ยมองได้แน
รอดซับ่มันรอดซับมันรอดซับมัน
เออ
เอาเลยเอ้ย
ตีตีโอ้มึงจบอะไรตรงนั้นนั่น
เอ้ยตายเม็ดตายเม็ดพันนันตายเม็ด
ดีดีพอไว้พอไว้
นั่นกูว่าแล้ว
หัวซอยก่อน
แม่งอ
ตีโอ้มึง
ไหมฮะ
สติลเป็นว่าเด็กไหลเด็กไหล
ตีโอ้มึง ตีโอทำอะไรอยู่ เห็นไหมไปเดินกลางวงตีน กูค้ำแล้วอย่าง
เออ เอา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 
อ้าวบัดเบื่อเลยกูแจ๊ดนั่นเต้
เอาตุเจ็บเอาตุเจ็บ
กูแจ๊ดอยากลองคองนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอีตายโอง
บวกเลยบวกเลยตีโอบวกเลย
ไม่ไม่กูบวกยังกูบอกเออ
วดไอ้ไรโลพันนันตายโองเม็ด
นี่กูนี่จบสวยจบสวยกูมองแม่นนี่
โอ้
โดลาด
ยังไม่โอ้ยแล้วตายนะฮือ
เก็บซากเก็บซาก
ลาดจด
ลากจอด
ไอชิบหาย มึงอีลาดยอด
เสียงว่ามีหรอ
เอ้ามันห้ามห้ามใจไม่ได้
เสียงว่ามีละ
โดจริง
เอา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 นี่มันโดนยังอ่ะ
ไม่รู้เมื่อนี่อีไหมบวกเลยปะจังหวะนี้
เอาถือเปี้ยถือเปี้ย
เฮ้ยกูตายเอ้าโดเฮ้ย
เอาลาจอดเลยนี่ไหมคอเออสโลสโลแล้วก็สโล
อีลาดช็อตก็ลาดเร็วๆแต่เย็ดแม่กูตายโอ่งนี่
มึงบัวตาตีเลือดมึงบัวตา ไอ้ว่ากระเดา
มึงอยู่พื้มไรมอไฟไม่ทันนั้น
เอาเดี๋ยวเราไปบนก่อนแม
กูไปไปกับกับไปไปกับกับมึงเห็นใจกูมั้ง
่
มึงมึงไม่เละอีตี้
เอ้า
เอามึงมาเต้นให้กูฟัดแล้วตอนจังหวะนี้กูสโลสโล
เอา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 
ตายโอ่งแล้ว เค โอ เค เอฟ ซี ตายโอ่ง
มึงอยากจะ
นั่น
เออไอ้โอ้เอออย่างนั้นกูวาไปแหละที
หลักแต่อีลาดกับตายโอ่ง
เฮ้ยอีวะอีวะอุ้ยต้องมันไม่ตีวะ
เฮ้ยอีวะรอดเว้ย
โอ้โหยัง
มึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุญ
พื้อยันนะมึงพื้อ
เดี๋ยว
รอดพื้อวะ
โอ้ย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 
โอ้ยบักบูมมีโคตรเท่เห็นไหมดูอุ้ยไม่ขี้น้ำฟันเลยนู้
ขึ้นรอแต่วะ
อุ้ยตรงกลางตรงกลางตังเพ่
ครึ่งรอดเจ็ดแมงครึ่งรอดเลยเกือบเม็ดรอด
เอากลางกลางเก็บมากเก็บมากไปละ
ตรงกลางตังเพ
เดี๋ยวคอยกันให้
เออเอ็มเอ็มเอ็ม
ฮะ
ไอสายที่ออกเหมือนไอเนี่ยเหมือนทวิตเตอร์เฟสที่บูมออกไอ้ดาบนี่แม่งโหดกับแจกว่ะ
อ๋อ
เออนี่ทดสอบมาแล้วเนี่ยทดสอบมาแล้วในสายไฮบริดสุดยอด
ออกแล้ว
บอกให้บิดไม่เปลืองน้ำมัน
ลิชเบนมันเป็นของเอาไว้แบบ
โอ้ย
ใช้เวทระยะประชิดอ่ะดีแล้วออกไป
ไอ้ย่าดาเว้นนี่ยิงแรงพึดนะ
มามาทำไม
ฮะดาเว้นนี่แรงพึดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นอินฮีอินฮีไป
หมอไฟมึงบื้อ
กลางเล่ปอมให้เม็ดเลย
หมอไฟมึงมันบื้อมึง
เฮ้ยมาแล้ว
มาละมาละอีเนี่ยอะไรเนี่ยเอาอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
ดึงมา เลือด
โอ้ยอีว่าลาช็อตแล้ว
อีว่าลาช็อต
ไอ้เขาทำทุกแล้ว เขาช่วยทีมห้องเติ้นน่ะลาช็อต
ไอ้นั่นไอ้นั่นคนมันเป็นกับบานเป็นแล้วผมเก็บสากับเป็นลาช็อต
กับบานเฮียเลยตายโห้งเม็ด
ก็นั่นแหละมันมันตั้งกันไม่ก็เกิดเกิดไม่ก็กลับบ้านนั่น
โธ่เลย
นี่นี่อมลังเลยนี่เอาลังเลยนี่อมลังเลย
ยักษ์นะครับผมเอาป้อม
ยังมันมีป้อม
มีป้อมกวดแล้วยังมี
ป้อมเอาป้อมก้อนเอาป้อมก้อน
มีป้อมเรามีคูแจ๊ดนี่มันทึกใจห้อง
ทึกเฮียอะไรอ่ะดันดูป้อมยิงกูทีนึง
พี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทึกควันทึกควันควันแล้ว เฮีย
ตายโอ้เห็นไหม
บวกชาตายโอ้กูตายเลย
ห่วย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 บ้ากะไรเนี่ยโอ้ย
อุ้ยกันพื้อตายโอ้มันนี่
กลับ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 ยายายา
ปล่อยก่อนเนี่ย
สู้สู้
สวยค่อยแน่
ค่อยนี่ค่อยนี่
โอ้ยคนมองได้นี่สวยค่อยแน่เลยไหม
มามามา กลับเพื่อนกลับ
คนแก่ไหนอ่ะสวยค่อยแน่ไหม
โอ้ยหยิบแม่งหยิบ
เย็ดแม่เย็ด โอ้ยกูโบ้เลยเอาไม้รุ่งหน้ามันนี่
ชูบโซ
อีกล้วยไรเอาไม้ลุงหน้ามันนี่
โอ้
Double kill.
เอาเอาเอาเฮ้ยกิ๊ดเอา
An ally has been slain.
ไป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 
ที่มาช่วยแบบร่วม
มึงพื้มิดบอลมึงพื้มึงมึงพื้มึง
กูมาแล้วนี่กูมาแล้วนี่ เอาหัวดอมาให้กูเลย
อยู่จังหวัดไหนวะครับ
แม่ไม่มีส่วนรวมใดๆทั้งสิ้น เฮ้ยแบ่งกูยิดนึง
ไม่ให้ผมไม่ให้เต้นนี่
ไอ้ยาเอ้ยข้อกูมีส่วนรวมมั้งนะ
ไอ้เจ็บเจ็บเจ็บแป๊บ
เอาตายตายตายเอาตายดิ เอาเอามาเก็บโอ้ยเก็บหมดแพงเลย ไอ้วาง
โอ้ยคูเจนคูเจนไอ้ตายยังไงตายเอ้ย
ข้อมันแรงไงนะ
ผมไม่ใช่ให้มันตายผมบอกให้KruJazzตาย
เอาดอเลยมาแชงกู
ห่วย
บักฮานี่
เอ้าคนเดียวผมไม่ได้ลาช็อตตังก็
มามึงกูมี
เจ็ดแหมเดี๋ยวใหม่ลุงนาแมง
ไม่มีแม่
เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมป้อมตายเอ้ย
เล่นักเลงและอีโดนครับโดนไม้ลุงนาครับ
ดู ดู นักเลงเดียวแม่มลาจอดป้อมป้อมตั้งป้อมบางทีโลเอาไว้สิ
เฮ้ยเฮ้ย
ตาเบิร์ดตาเบิร์ดงงว่ามันแลกอะไรกันนะ
ไปอยู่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 เอามึงมึงมึงมามึงมาอีซอดออฟอีควายเอาจังไหนเอาไหนมาให้บอกมึงเอาไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่านี้มึงอย่านี้บอกมึงจังไหน
ก็ออฟดีๆวะ
ไอ้เหี้ยแม่กูแจ๊ละจอดลาวโอดลี่
ใครลาดช็อตนู่มึงเละนะ
ไอ้ดู เอ้าชิไม่แล้ว
ผู้ใดด้านผู้ใดด้านผมนี่ด้านเออบ้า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 ผมเอง
เฮ้ยเฮ้ยผมตายนั่นเน่นไหม
มันอติมันสิอติเอ้ยมันอติมาได้ฮะ
กูบอกแล้วว่ากูอีตายโว้
มามา เอ้ย
ไม่เละกูเลย
มันดูดเลือดผมเลือดผม
เห็นแม่กูไม่ได้เลยแม่ร้องไห้แป๊บ
นี่ระดับใดระดับใด
ย่างงครับย่างงใครฟังอยู่นี่ย่างงครับ
ระดับไหน ระดับไหน
กูหาคุณคุณเบิร์ดงงงงคนแรกอะ
งงงงเป็นนกตาแตะ
โอ้ย
คนมันจริงเหรอครับ
โอ้เย่โอ้เย่เก็ตซัมดิโทอินใหม่ตายเหรอ
บอกแล้วนี่ระดับนี้
เก็ตซัมดิโทอินใหม่ตาย